ครับ สวัสดีครับ ผมธารธรนะครับ วันนี้มากับมีด Tactical มีดพกใบตาย ฟลูแทงค์ นะครับ ยี่ห้อ FBIQQ ของแท้นะครับผม ใบตายเป็นมีดพกนะครับ ฟลูแทงค์ นะครับ มีประกับด้ามเป็น G10 นะครับ มีโลโก้พร้อม โลโก้รุ่นนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ กำลังเอามาลดราคานะครับ เดี๋ยวจะสั่งรุ่นใหม่มาขายนะครับผม ด้าม G10 เล่นลายสวยนะครับผม เว้าเข้าร่องนิ้วนะครับ มีเว้าเข้าร่องนิ้วนะครับผม ปลายด้ามมีรูให้นะครับ ทรงจะเป็นปลายตัดเชิดขึ้นนะครับผม แล้วก็ทรงก็จะชะลูดเข้านะครับ แล้วก็ปลายตัดเชิดขึ้นครับผม โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันใกล้ๆนะครับ ตัดกันก่อนเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับผม ก็แค่เอามายึดไว้เฉยๆนะครับ กระดาษ A4 ครึ่งเดียวนะครับ เอามารัดหนังสติ๊กติดกับตัวม้วนกระดาษที่หมดแล้วนะครับ จะได้ตัดง่ายๆ มันจะได้ไม่ดิ้นนะครับผม โอเค มาตัดกันดูนะครับ เริ่มเลยนะครับ คมกริบเลยนะครับ รุ่นนี้ จริงๆ รุ่นนี้มาคมอยู่แล้วนะครับ แต่ทางผมเนี่ยเอามา มันจะฝืดๆ อยู่นิดหน่อยตรงที่ทำสโลปคมเนี่ยนะครับผม ก็เลยเอามาสะบัดกับหนังอีกนิดเดียวนะครับผม ให้มันเนียนขึ้นนะครับ เนียนขึ้นปุ๊บนิดเดียวเอง ก็ถูประมาณ 20 ทีได้มั้งครับ ก็มันก็จะลื่นแล้วก็เงาๆ ขึ้นมานะครับผม ตอนนี้ตัดก็ไม่มีฝืดแล้วนะครับ ลื่นเลยนะครับทีนี้ โคนยันปลายช่วงแรกนะครับ ดูช่วงบนนะครับผม ใครชอบทรงนี้อยู่ก็ทักมาได้เลยนะครับ มีไม่เยอะแล้วนะครับผม ลดเหลือ 890 บาท ส่งฟรีครับ ของแท้นะครับผม แต่โลโก้เดิมนะครับ โลโก้ใหม่ก็จะมีโล่คลุมวงกลมอีกทีนึงนะครับผม โอเค มาต่อกันที่ อันนี้รุ่น 053 นะครับผม มาตัดหลอดกันต่อนะครับ เริ่มเลยนะครับ โอเคไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ มาต่อด้วยดูใกล้ๆนะครับผม ก็ทรงเขาก็จะ ชะลูดขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัดปลายเชิดขึ้นนะครับผม แหลมกลมตั้งแต่โคนยันปลายนะครับผม ใบเป็นสแตนเลสสตีล420นะครับผม มีโลโก้พร้อมนะครับใบอารมณ์ประมาณ2สีนะครับก็ตรงดำๆนี่ก็จะเป็นอารมณ์ว่าลมดำมานะครับส่วนตรงเงาๆนี่ก็จะขัดเงากึ่งเงานะครับเป็นสีเนื้อสแตนเลสสตีลนะครับผม ด้าม G10 น็อตยึด2ตัวนะครับผมเป็นประกับนะครับเพราะเป็น ใบมันเนี่ย มาสุดด้ามเนี่ยเป็นฟลูแทงค์นะครับ มาประกับปุ๊บก็จะมีตัวร่องนิ้วให้2จังหวะนะครับ จังหวะช่วงบน เลยด้ามขึ้นไปนะครับ ถ้าจับอย่างนี้ก็พอดีนะครับจับอย่างนี้ก็แล้วแต่ ว่าเราจะใช้อะไรนะครับมันจะจับได้2ช่วงนะครับผม โอเคสวยงามนะครับผม สนใจยังไงทักมาได้นะครับก็มีจำนวนไม่เยอะแล้วนะครับผม โอเคมาดูกันต่อเรื่องซองนะครับซองก็ FBIQQ ก็เป็นซอง ไคเด็กอยู่แล้วนะครับผม ก็แข็งแรงทนทานครับมีคลิปติดคลิปเหน็บมาให้เหมือนเดิมนะครับ คลิปเหน็บก็ถึง2นิ้วเลยนะครับผมถอดได้นะครับนะสำหรับ หน้ากว้างเบลหรือว่าเข็มขัดสนามที่มันใหญ่นะครับผม ถอดได้2ฝั่งเลยนะครับ ครับผมถ้าเล็ก ถ้าเข็มขัดหน้ากว้างเล็กอ่ะเราก็ปรับอย่างนี้ได้นะครับ เอาอันนี้เลื่อนมาก็ได้นะครับให้มันพอดีมันจะได้ไม่ดิ้นตอนเรา เคลื่อนไหวนะครับผม โอเคก็กดลงมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คลิปเข้าเดือยปุ๊บก็อันนี้ก็ไปขัดไว้ มันก็เลยกดไม่ออก เทคนิคง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ที่ก็ทำเนี่ยพอเราเอาสลักตัวนี้ออกปุ๊บที่มันยันในร่องอยู่เนี่ยมันก็บีบได้ก็หลุดออกมาได้ ครับผม พลิกเป็นแนวนอนได้นะครับผมเคยทำคลิปไว้อยู่แล้วนะครับพลิกให้ ซองมีดมันนอนลงเงี้ยนะครับผม แล้วก็พกหลัง พกติดด้านหลังตรงเข็มขัดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะพลิกขึ้นมานะครับผม ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆดูนะครับผม สงสัยหาไม่เจอคลิปยังไง ว่าคลิปมันมีเยอะมากแล้วนะเป็น หลายร้อยคลิปแล้วนะครับถ้าหาไม่เจอไงก็ทักมาแล้วกันนะครับผม ตอนใส่นะครับ มันจะกรึบลงไปนิดนึง ตัวเนี้ย ซองเนี่ยผมแก้ให้ใหม่นิดหน่อยก็คือ มันจะคลอกแคลกคลอกแคลกนะครับผมจะมีเสียงก็ จะเอาเทปหนึบเนี่ยเทปเป็นฟองน้ำหนึบๆเนี่ยเอามาแปะไว้นะครับพอเราใส่ไปปุ๊บมันก็จะอยู่ เสียงก็จะไม่มี จะมีน้อยลงนะครับ เกือบจะไม่มีนะครับผม แล้วก็จะหนึบๆดูดๆไปนิดนึง พอเราดึงก็โป้งดันนะครับ ออกมามันก็ โอเค จริงๆมันมาหลวมแหละครับ นิดนึง ก็ใส่เทปช่วยให้มันหนึบ เทปเป็นฟองน้ำสีดำเป็นเทป กาวด้านเดียวนะครับ ก็แปะด้านใน สองฝั่งให้มันดูดๆหนึบๆไปนะครับผม ก็ถ้าเรากลับมาติดด้านหลังเนี่ย ก็คลิปนี้ก็จะไปอยู่ฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็หมุนมันตั้งขึ้นนะครับ มันก็จะอยู่ทรงนี้ ล้วงไปด้านหลังแล้วก็ดึงออกมาได้ สวยนะครับ โอเค สนใจยังไงทักมาครับเนี่ยพอเหน็บแล้วมันจะสวยมากเลยนะครับ เข้ากับเข็มขัดนะครับผม ทรงนี้เดี๋ยววัดใบให้ดูนิดนึงนะครับ ว่ายาวเท่าไหร่ ใบยาวถ้าถึงน็อตตัวแรกเนี่ย5 นิ้วนะครับ ถ้าถึงขอบบนนี่ก็4 นิ้ว2 หุน ถ้าถึงตรงช่วงแถวๆตรงโค้งๆเว้าๆนี่ก็4 นิ้ว ประมาณ6 หุน7 หุนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ด้ามมันยาวเกินมือนิดหน่อย ก็ประมาณ4 นิ้วครึ่ง ถ้าปลายสุดเลยก็5 นิ้วนะครับ มันพอดีมือนะครับผม โอเค ก็ฝากให้ดูว่าชื่นชอบยังไงก็ทักมาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ Facebook ก็พิมพ์ตามนี้ก็ค้นหาได้เลยนะครับ ลองดูนะครับถ้าสนใจ โอเค เดี๋ยวคลิปก็จะลงไว้ที่ YouTube Facebook Instagram TikTok อะไรพวกนี้นะครับผมก็ยังไงก็ทักมาได้ทุกช่องทางนะครับ ชื่นชอบไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ